สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักครับ วันนี้เป็นวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะครับ วันนี้ครูนกมาด้วยเสียงสดชื่นแจ่มใสนะครับ แล้วก็อารมณ์ดีนะครับ เพราะอะไรครับ เอาบิลค่าไฟ 2 เดือนนะครับ ระหว่างเดือนพฤศจิกากับเดือนธันวามาเทียบกันนะครับ บิลนี้คือเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะครับ บิลค่าไฟมานะครับ ค่าไฟประมาณ 836 บาทนะครับ ค่าไฟแบบ 836 บาท เดี๋ยวครูนกจะตัดภาพมาให้ดูชัดๆนะครับ ว่า 836 บาทจริงไหมนะครับ 16 ธันวา 2566 นะครับ ครูนกเหลือค่าไฟอยู่ประมาณ 436 บาท ครึ่งต่อครึ่งนะครับ แต่นะครับ ครูนกไม่ได้เก็บไว้ บิลค่าไฟของเดือนตุลาคม 16 ตุลาคม 2566 ครูนกต้องจ่ายค่าไฟ 1,400 บาทนะครับ ตุลา พฤศจิกา ธันวานะครับ เดือนธันวาจาก 1,400 บาท เหลือ 436 บาทนะครับ 436 บาท เพราะอะไรนะครับ ครูนกนะครับเป็นคนที่เลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ แล้วก็ต้องใช้เครื่อง เขาเรียกว่าปั๊มน้ำนะครับ ในการชักน้ำนะครับ จากบ่อกรองวนมาลงบ่อปลาใหม่นะครับ แล้วก็ต้องใช้ปั๊มน้ำในการทำงานตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ครูนกก็เตรียมใจอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าตัวเองเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ แต่ก่อนใช้หลายเครื่องมาก เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วครูนกต้องจ่ายค่าไฟเดือนละ 2,000 กว่าบาท เพราะว่าใช้ปั๊มน้ำประมาณ 2-3 ตัว แต่ค่าไฟมันแพงไม่ไหวนะครับ ก็เลยลดลงมาเหลือตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งก็ต้องจ่ายค่าไฟประมาณเดือนละ 1,400 1,500 นะครับ เดือนตุลาที่ผ่านมาคือ 1,400 กว่าบาทปลายๆนะครับ ครูนกก็โอ้ยไม่ไหวแล้ว งานก็ยิ่งไม่ค่อยมี เงินทองก็ยิ่งหายากนะครับ ก็เลยต้องลดพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าลง ถึงแม้ว่าตัวเองจะเลี้ยงปลาคาร์ฟก็ตามแต่นะครับ แต่เราไม่ผันน้ำไม่ได้นะครับ เพราะว่าปลาคาร์ฟต้องใช้ออกซิเจน ต้องมีน้ำสะอาด แล้วก็ต้องทำออกซิเจนให้กับปลา เพราะว่าเขาต้องอยู่รอดนะ เอาเขามาเลี้ยงแล้วมันก็ต้องดูแลเขาอะ แต่เราไปดูใน YouTube มานะครับ เราไปดูใน YouTube มาแล้วเราก็เห็นว่า มันมีเทคนิคนะครับ การผันน้ำ การทำให้น้ำวนในบ่อ โดยไม่ต้องใช้เครื่องสูบน้ำนะครับ นั่นก็คือการทำแอร์ลิฟต์นะครับ การทำแอร์ลิฟต์นะครับ แอร์ลิฟต์ก็คือการใช้เครื่องปั๊มออกซิเจนนะครับ ยัดเข้าไปในท่อส่งน้ำ อากาศมันก็จะดันน้ำออกมานะครับ เดี๋ยว นี่ก็เป็นเดือนธันวานะครับ เป็นบิลค่าไฟของเดือนธันวา 2566 นะครับ 436 บาทนะครับ ลดลงจากเดือนพฤศจิกายน ซึ่งมีค่าไฟ 836 บาทนะครับ
ท่อ PVC นะครับ ช่วงนี้นะครับ ปั๊มน้ำ ปั๊มในการชักน้ำนะครับ ขึ้นมาแล้วก็วนอยู่ในบ่อปลาคาร์ฟของคุณนกเอี้ยงนะครับ มันเสื่อมสภาพนะครับ จากที่มันรันอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง ตอนนี้เดี๋ยวมันคือมันมีช่วงนะครับ คือ มันรันได้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็หยุดแล้วมันก็รันได้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็หยุดนะครับ ก็เลยมีความรู้สึกเป็นกังวล นะครับ ในความไม่ สมบูรณ์แบบของระบบน้ำในบ่อนะครับ ก็ ถ้าจะซื้อใหม่ดูในอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ก็ต้องใช้งบประมาณ 10,800 บาทนะครับ พอดีดูใน YouTube เรามีทางเลือกนั่นก็คือ Air Lift นะครับ ซึ่งเรามีต้นทุนก็คือเรามีเครื่องปั๊มออกซิเจนอยู่แล้วนะครับเรามีเครื่องปั๊มออกซิเจนอยู่แล้วนะครับ เราจะใช้ระบบการลักน้ำกับระบบ Air Lift นะครับ มา mix and match กันนะครับ ชักน้ำนะครับ จากที่สูงในช่องกรองนะครับ ลงมาหา ช่องว่างนะครับ แล้วก็เอา ตัวหัวทรายนะครับ ที่มันเป็นเครื่องปั๊มออกซิเจนนะครับ มันอยู่ในช่องว่างแล้วก็ดันน้ำนะครับวนเข้ามาในบ่ออีกรอบหนึ่งเราจะใช้2ระบบครูนกเอี้ยงดูแล้วนะครับ อุปกรณ์นะครับ ซื้อมาแล้วนะครับ ประมาณ 432 บาทนะครับอ่ะไม่รู้ว่าบิลอยู่ไหนแล้วอ่ะนี่บิลครับ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดเราซื้อมานะครับ 432 บาทนะครับ จากที่เราจะต้องใช้งบในการซื้อเครื่องปั๊มใหม่ 10,800 บาทนะครับ แต่ครูนกเอี้ยงนะครับ จะทดลองการใช้ Air Lift เพื่อลดต้นทุนนะครับ สร้างทางเลือกพลังงานนะครับ ก็โดยการใช้ Air Lift นะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ซึ่ง นะครับ เราดูใน YouTube นะครับ มันก็มีทางเลือกหลายทางมีหลายแบบนะครับ แต่เราเอาความเข้าใจก็คือตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือ แรงดันสูงจะไหลหาแรงดันต่ำไม่ว่าจะเป็นอากาศหรือน้ำนะครับ แค่นั้นนะครับ แต่ครูนกเอี้ยงต่อเหมือนไม่ต่อเหมือนเขาเพราะว่าอุปกรณ์ที่อยู่ใน YouTube มันไม่เหมือนเรา แต่เราจะเอาความเข้าใจในระบบ เพราะสิ่งที่เรามีอยู่ในบ่อปลาก็คือนี่หัวทรายขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ ท่อเก่าขนาดใหญ่นะครับ ถ้าหัวทรายขนาดใหญ่แล้วเราไปทำเหมือนอยู่ใน YouTube มันจะไม่ได้นะครับก็นี่ประมาณนี้ครับใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับพอมีหัวทรายขนาดใหญ่แล้วสิ่งที่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ก็คืออันนี้ท่อ 4 นิ้ว แล้วก็ลดมาเป็น 2 นิ้วนะครับ ซึ่งท่อเดิมเรามีอยู่ 1 นิ้วนะครับ ที่อยู่บ้านเราเยอะๆเลย ที่ได้ดูนะครับ ผ่านมาแล้ว 3 ปีนะครับ ครูนกก็จริงๆแล้วก็ใจอ่อนเนาะนะครับ ก็ใช้เครื่องปั๊มน้ำนะครับ สูบน้ำร่วมกับระบบแอร์ลิฟต์มา มันก็เลยทำให้ค่าไฟนะครับ ในช่วงหลายเดือนก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะครับ มันก็อยู่ในช่วงมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าไฟประมาณ 1,400 บาทนะครับ แต่ช่วงนี้จริงจังแล้วนะครับ พฤศจิกาธันวา 66 นี้จริงจังแล้วนะครับ เรางดใช้เครื่องปั๊มน้ำนะครับ เครื่องปั๊มน้ำนะครับ ใช้แอร์ลิฟต์นะครับ ประมาณ 95% ก็ไม่ได้ 100% นะครับ นี่คือน้ำที่ผันมาจากช่องกรองนะครับ เราใช้แอร์ลิฟต์นะครับ คุณจะเห็นว่าด้านบนอ่ะ นั่นคือสายออกซิเจนนะครับ แล้วก็ยัดลงมาในท่อ PVC นะครับ แล้วอากาศมันก็จะดันน้ำออกมา แล้วน้ำที่ถูกดันออกมา มันก็ช่องท่อ PVC ก็ว่าง น้ำในช่องกรองก็จะไหลมานะครับ เครื่องมันอยู่ไหนครับ นั่นถูกซ่อนไว้ตรงนั้นครับ เครื่องปั๊มออกซิเจนนะครับ ก็เลยทำให้มีระบบหมุนเวียนโดยไม่ต้องใช้แรงจากปั๊มน้ำนะครับ เราใช้แรงลมจากปั๊มลม ซึ่งมันมีกำลังวัตต์หรือการกินไฟที่น้อยกว่าปั๊มน้ำนะครับ ทำไมครูนกบอกว่าไม่ได้ 100% นะครับ เพราะว่านะครับ ข้างบ้านนะครับเสด็จแม่นะครับ ปลูกนู่นมุมนู้นนะครับ เป็นมุมพืชผักสวนครัวนะครับ ที่ครูนกจะต้องใช้นะครับ นี่ เห็นสายเขียวๆนี่ไหมครับ สายเขียวๆนี้นะครับ ครูนกจะต้องใช้ปั๊มน้ำนะครับ ดึงน้ำนะครับ ออกจากช่องกรองนะครับ เพื่อไปรดผักนะครับ พืชผักสวนครัวให้กับเสด็จแม่ วันละประมาณไม่เกิน 5 นาทีนะครับ แล้วก็รดต้นไม้นะครับ ที่ครูนกปลูกประดับไว้ตามสวนนะครับ ข้างบ่อปลานะครับ ก็ยังถือว่าต้องใช้อยู่ คือไม่ได้ใช้แอร์ลิฟต์ 100% นะครับ แต่ใช้วันละประมาณ 5 นาทีเพื่อรดต้นไม้ที่อยู่ในสวนกับพืชผักสวนครัวของเสด็จแม่ที่ปลูกไว้นะครับ แต่อย่างน้อยก็ถือว่ามีความจงใจและความพยายามที่จะลดค่าไฟอยู่นะครับ สัญญากับตัวเองว่าไม่เกินสิ้นปี 67 บ้านครูนกจะต้องใช้พลังงานสะอาด นั่นก็คือพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าการไฟฟ้าขึ้นค่าไฟลงค่าไฟแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่มีเหตุไม่มีผลนะครับ อ่ะ